เนี่ย โอ้ ยังเท่ โอ้ หล่อเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ควาญช้าง โอ้โห ไปเรียนหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ควาญช้างไปเรียนใช่ไหม
Il doit avoir les dents toutes rouges, mais c'est toutes marron.
พาทัวร์ พาทัวร์เพื่อนๆ นะ ทุกวันนะ น้าเหมอก็อยู่กับพือเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย ฝรั่งคนนี้มาดูก็ โอ้โห เท่ครับ ก็วาดรูปเขียนอย่างดีแล้ว ดูจากเขาโคตรเท่อยู่แล้วเพื่อนๆ ดูพือนะฮะ เออ เฮ้ย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เฮ้ย นี่อย่าเด้อ <laughs> เออ ยิ้มจัดเลย ทัวร์น้ำม้าเหมยนะเหมย นี่สวยนะ สวยที่สุดในปางเลยนะ นางเอกประจำปางนะครับ ไปทัวร์ ไปทัวร์แต่ละตัวกันนะ โอ้ ว่ายอย่างดีอ่ะ โอ้ บานหมุนแล้ว เดี๋ยวหมุน พักบ้างอะ ทำบ้าง พักบ้างอะ นี่ควาญช้างแม่ใจดีนะครับ อ๋อ อย่างเท่เลย โอ้ แล้วคุณลุงพาโบอี้นะครับ เฮ้ย ยิ้มใหญ่เลย เออ นี่ มาจับ มาจมมาจับนะครับ อยู่ไกลๆ นะครับ ดูยิ้มนะ มีความสวย นี่พาทัวร์ทุกคนนะครับ ไปดู ฝรั่งก็เข้ามาดูกันเยอะนะครับ นี่ ดูน้องสายเลย ดื่มนมเลย เอ้ย ดื่มนมแล้ว ดื่มไปเลยนะ ตัวขนาดนี้ยังดื่มนมอยู่แล้ว ในคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เพื่อน มาเจอกันในคลิปถัดไปนะ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ